เอ้า เสียมกุกนี่คือ คนโบราณที่อยู่อีสานบ้านเฮานี่นี่ คือเขาอยู่มาโดนแล้วชาวเสียมนี่คืออารยธรรมที่ยิ่งใหญ่อยู่อีสานบ้านเฮามาโดนแล้ว ขอนแก่นก็มีชัยภูมิก็มี เมืองเลยก็มี มีหลาย ๆ ที่เมืองกาฬสินธุ์นี่แห่งเมืองใหญ่เลย จังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นหรือขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่น มีเมืองโบราณ สามพัน ปีซ่อนอยู่ และเป็นผังเมืองเป็นวงกลม ผังเมืองเป็นวงกลมนี่หลัก สามพัน สี่พัน ห้าพัน ปีเลยนะพี่น้อง อุทยานประวัติศาสตร์ โนนเมือง จะมีคันดินอยู่ ใช่ไหมพี่ คูน้ำคันดิน อันนี้คือคันดินที่เหลืออยู่ แต่เขาเข้าใจว่าอันนี้คือศาลหลักเมือง เขาก็เลย แล้วอันนี้คือเนินดิน เขาก็เลยเรียกว่าโนนเมือง แต่กี้นี่แต่ก่อนนี่ เอิ่นว่าเมืองอะไรอย่างเนาะ อาจจะเป็นเมืองในสมัยชมพูทวีปก็ได้ พื้นที่นี้อาจจะเป็นชมพูทวีปก็ได้ วัฒนธรรม วัฒนธรรมเสมานี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาก็ได้ ศาลเนี่ยถูกสร้างค่อมใบเสมาหลักครับ ใบเสมาที่อยู่ตรงกลางเนี่ย อยู่ในเครื่องสูงของ ภาพวาดเสียมกุก ทิศทางการหันหัวไม่แน่นอนครับพี่ ถูกต้องไหม อ่าชาวเสียมกุกคือใครกันแน่เนาะ แล้วปรากฏว่าคืนนั้นผมฝัน ผมฝันแว่วเสียงเพลงเพลงหนึ่ง เข้ามาในหัว มันเหมือนจะบ่งบอกว่า เพลงเพลงนี้แหละ คือมีความเกี่ยวข้องกับชาวเสียมกุก เป็นเพลงสมัยใหม่เนี่ย แต่เขา เนื้อเพลงนั้นมันเข้ามาในหัวผม แต่ปัจจุบันนี้ผมร้องได้แล้วนะ เสียงแคนผู้ใด กล่อมตัวไม้ให้กลิ่น ใบหม่อน ยามแลงแดดอ่อน สาวเก็บหม่อนเอามาเลี้ยงใหม่ ต้อยเล่นแตร เพลงแคนกล่อมแดนไม่ไทย สาวนั่งพิงไฟ ฟังผู้บ่าวเป่าแคน ที่นี่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นหรือขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่น อ่ะเอาใหม่ดิ ขอนอะไรนะ
ขอนแก่น
ขอนแก่น <laughs> ขอนแก่นนะครับพี่น้อง
ถูกแล้ว
ที่นี่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น มีเมืองโบราณ สามพัน ปีซ่อนอยู่ และเป็นผังเมืองเป็นวงกลม ผังเมืองเป็นวงกลมนี่ หลัก สามพัน สี่พัน ห้าพัน ปีเลยนะพี่น้อง ให้เปรียบเทียบอย่างวัฒนธรรมเมโสโปเตเมียก็มีผังเมืองเป็นวงกลมเหมือนกัน น้อยนะที่จะพบผังเมืองเป็นวงกลมเนี่ยเก่ากว่าทวารวดีซะอีกนะเขามีรากฐานเก่ากว่าทวารวดีแม้จะพบหลักฐานทวารวดีก็ตาม ที่นี่เนี่ยลักษณะนี้จะเหมือนคลองนะ พี่ว่าเหมือนเหมือนคลองไหม
คลองเหมือนคลอง
แต่ไม่ใช่คลองนะที่นี่คือคูเมืองลักษณะเป็นวงกลม วงกลมเกือบจะสมมาตรเลย ผมพาเพื่อนๆ ไปดูที่เวียงเจ็ดลินวงกลมดิกอันนั้นก็โอ้โหหลักฐาน ห้าพัน ปีอะ ที่นี่อ่ะกลับมีหลักฐานผังเมืองที่เป็นวงกลมคล้ายๆกับเวียงเจ็ดลินที่เมืองเชียงใหม่พี่จำที่เมืองโบราณที่ สิงห์บุรีได้ไหมที่อินบุรีชื่อเมืองอะไรนะ
คูเมืองอินบุรี
ชื่อบ้านคูเมืองป่ะ
บ้านคูเมืองอินบุรี
อันนั้นก็เป็นวงกลมถูกไหมอันนั้นก็เหมือนคลองเหมือนกัน ที่นี่ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูในพิพิธภัณฑ์ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนอื่นให้เพื่อนมาดูแผนที่ก่อน อ่า ไป Google Earth แล้วกันนะพี่นะง่ายๆหน่อยนะ พี่ไม่ต้องวางนะนี่ อ่าซูมมาดู ซูมซูมซูมเห็นไหมพี่
ยังไม่เห็น
อ่าลองโฟกัสดู อ่า เห็นไหมผังเมืองวงกลมเห็นไหม
โอเคเริ่มเห็นแล้ว
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เขามีชื่อว่าเมืองโบราณโนนเมือง โนนเมือง ความหมายก็คือที่เนี่ยเหมือนเหมือนเป็นโนนดินเป็นเนินดินขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าที่เนี่ยเป็นเมืองโบราณซ่อนอยู่เขาก็ตั้งชื่อว่าโนนเมืองจุดที่นี่คือคือจุด ตาม จี พี เอส ที่เรายืนอยู่จุดริมตรงนี้ตรงนี้คือใจกลางของศูนย์กลางเรียนรู้ที่จะเป็นเขาจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ที่หลุมขุดอยู่ เราอยู่ข้างในของคูเมืองแล้วนะพี่อ่ะพี่พี่โฟกัสดีๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้น
โอเค
ที่ประตูเข้า เมืองโบราณแห่งนี้ก่อนเลย นะไป เนี่ย กฐินเก็บได้อยู่ริมรั้ว ริมคูเมืองเนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่คลองนะที่ผมว่าตั้งแต่แรกแล้วอะนี่คือประตูทางเข้า เขาบอกว่าเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ โนนเมือง ทำป้ายซะใหญ่โตเลยนะพี่ดูสิเขาทำเป็นเสา เนี่ย เนี่ยอันนี้อันนี้คือทางเข้านะเขาทำเป็นอุทยานเลยนะ ให้เรา ให้เรานักท่องเที่ยวเนี่ยไปศึกษา ประวัติศาสตร์ว่าที่นี่มีแหล่งที่มายังไงมีความเป็นมา อะไรยังไง ก่อนที่จะไปรู้เรื่องราวก็ มาชมภาพบรรยากาศทางเข้าซะก่อนว่าเขาทำ อ่าสำนักศิลปากรเนี่ย เขาทำดีแค่ไหนนะพี่ เรามาเดินดูแล้วกันเนี่ยเขาจะมีป้อมยามมีอะไรด้วยจะมีเวลาปิดเปิดด้วยนะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยเห็นไหม มามาเลยพี่มาเข้ามาเรื่อยๆ ไอ้ข้างในมันมี มีห้องจัดแสดงอยู่บ่ โอ้ครับเขาเขาเก็บบัตรอยู่บ่ครับ โอ้ดีครับแล้วถ้าเกิด อ่าสิบหกสามศูนย์ขึ้นไปนี่ก็ปิดประตูเลยบ่ โอ้ครับ ที่นี่ก็มีเวลาทำการอยู่นะครับตอนนี้กี่โมงแล้วพี่เวลาเหลือเฟือไหม โอเคไป ไปดูกัน โอ้โหลึกจัดเลยอะ โคตรลึกอะ โอ้โห สามสี่เมตรอะ พี่ดูดิ เนี่ยดูข้างล่างนี่ นี่คือหลุมฝังศพที่ หน่วยงานขุดพบนะครับ แล้วที่ยังไม่พบอีกเยอะนะครับอยู่ใต้ดินนี่แหละ ดูดูโอ้โห นี่คืออาคารที่สี่นะครับแล้วก็จะบอก เขาจะให้รายละเอียดหมดดูข้างหลังครับเพื่อนๆเขาจะให้รายรายละเอียดหมดเลยว่า กระดูกที่หนึ่งที่สองมีลักษณะเป็นอะไรนะครับ ผมจะหลุมนี้ก็ลึกนะ แต่อาจจะไม่ลึกเท่าหลุมแรกนะ ที่เห็นหลุมนะไหมที่มีศพซ้อนกันอยู่อ่ะ อันนี้เขาอาจจะตั้งใจฝัง ฝังแบบซ้อนกันโดยบังเอิญหรือเปล่า นะพี่ทำไมเขาซ้อนกันไขว้อย่างนั้นนะ
ไม่แน่ใจ
อืม อันนี้เด็กถูกไหมเล็กๆเนี่ยคือเด็ก อ่า อันอันนั้นก็เด็กเช่นกัน อ่าอะไรที่เป็นเล็กๆก็คือเด็ก เนาะ สวัสดีตอนนี้ฉันอยู่ในเมืองโบราณโนนเมืองอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น จงบอก ลักษณะภาพรวมของเมืองโบราณนี้ให้หน่อยว่ามีประวัติความเป็นมายังไง
เมืองโบราณโนนเมืองเป็นชุมชนโบราณที่มีประวัติความเป็นมายาวนานเลยค่ะ มีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีทั้งโครงกระดูกมนุษย์ เครื่องมือเครื่องใช้ และโบราณวัตถุอื่นๆจำนวนมากค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของชุมชนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เลยทีเดียวค่ะ
ข้างหน้านี้ลักษณะเป็นโนนดินเป็นเนินดินพี่ แปลกเหมือนกันนะ อาจจะเคยเป็นส่วนหนึ่งของราชวังก็ได้นะ ไปดูกันไหม ไป จริงๆแล้วอ่ะการสร้างเมืองอ่ะ มันจะมีคันดินอยู่ ใช่ไหมพี่ คูน้ำคันดิน อันนี้คือคันดินที่เหลืออยู่แต่ข้างหน้าเนี่ยคันดินเขาหายไปหมดแล้ว ความจริงแล้วอ่ะคันดินเนี่ยจะมีรอบเป็นวงกลมเลย อ่า เนี่ยพี่พี่ ใช่ครับพี่พี่พี่จินตนาการออกออกใช่ไหมครับ เพื่อเป็นปราการของเมืองอ่ะ แล้วที่ที่ผมบอกว่า ส่วนทำไมส่วนข้างหลังของของเมืองโบราณแห่งเนี้ยมันสูงกว่าเขาแต่จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะสูงไปรอบๆเป็นวงกลมเลยแต่ว่าส่วนนี้คือส่วนที่เหลืออยู่ แต่ว่าที่ที่ด้านหน้าของ ด้านหน้าของไอ้นั่นแหละ อ่ามันหายไปหมดแล้วมันถูกขุดอ่าเขาเรียกว่าถูก ปรับพื้นที่ไปหมดแล้วแต่ว่าที่เนี้ยยังไม่ถูกปรับพื้นที่ เพราะเพราะฉะนั้นคันดินที่เหลืออยู่อ่ะ จะอยู่ส่วนข้างหลัง ที่ผมสันนิษฐานว่าเอ๊ะทำไมภูมิประเทศมันต่างกันทำไมตรงนี้มันเป็นเนินดินนะแต่จริงๆแล้วมันคือ มันคือคันดินที่เอาไว้ตั้งรับข้าศึกนั่นเอง อ่า ใช่พี่ เดินมาดูหน่อยครับพี่ อันนู้นเป็นอาคารอะไรก็ไม่รู้นะครับพี่ เป็นอาคารหลุมขุดค้นเหมือนกันนะ ตรงนี้ร่มรื่นมากอ่ะ เอ๊ะคล้ายๆกับมันมีทางน้ำไหลเข้าสู่ใจกลางเมืองด้วยนะพี่พี่พี่ดูดิเนี่ย คล้ายๆกับเป็น เป็นเส้นทางของน้ำอ่ะเข้าสู่กลางเมืองเหมือนกันนะมา เดินเดินมาดูหน่อยพี่ ท่อระบายน้ำอ่ะ ไหลออกสู่คลองอ่ะไหลออกสู่คูเมืองอ่ะ เนี่ย ก็มีคนเอาอิฐเอาอิฐสมัยใหม่มาปูไว้เหมือนกันนะ เนี่ยครับพี่มันเหมือนเหมือนเป็นท่อระบายน้ำออก ออกสู่คูเมืองอ่ะเส้นเนี้ยอาจจะเป็นเส้นน้ำที่เข้าไปสู่ใจกลางเมืองอ่ะ เนี่ยพี่ เหมือนเหมือนกับว่ามี เหมือนกับผมอ่านเจอเหมือนกันว่ามันมัน มันสร้างคูน้ำไหลผ่านเมืองเหมือนกัน เพื่อเอาเพื่อเอาน้ำตัวนี้มาใช้ประโยชน์ในเมือง เนี่ย แล้วก็ไหลออกทางท้ายเมือง จุดที่เรายืนอยู่นี่คือท้ายเมืองแล้วนะ หน้าประตูเมืองคืออยู่ด้านหน้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิด Google Map หน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังถ่ายอยู่ไหมพี่ อ่ามาดู ชุบ นี่ ปัจจุบันนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ เราเราอยู่ตรงนี้ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เห็นไหม จะเป็นคล้ายๆคลองล้อมรอบเมืองเลย นี่เป็นวงกลมเลยเห็นไหม อืมเราเราอยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ยมันจะมี สิ่งที่เราเห็นคือเนินดินสูงเลย เนี่ย เอ๊ะทำไมแผนที่มันให้เราอยู่ตรงขอบนอกวะพี่
เบียนเพี้ยน
เพี้ยนป่ะจริงๆเราจริงๆเราอยู่ข้างในนี้ป่ะ
ข้างใน
เออ เออเนาะพี่ เมืองโบราณ ลักษณะเป็นวงกลมอ่ะที่มีอายุเก่าแก่ สองพัน สามพัน ปีเนี่ย เขาจะไม่ใหญ่นะพี่พี่สังเกตไหม เราสามารถเดินรอบได้โดยแบบ ไม่ <laughs> แล้วก็ คนเขาอาจจะไม่เยอะเท่าเมืองใหญ่เหมือนอย่างเมืองสีเทพอ่ะ เมืองสีเทพถ้าพี่ลงไปเดินนะใหญ่นะ เออถ้าถ้าพี่ลองเดินรอบรอบคันคูน้ำอ่ะ โอ้โหกว่าจะได้รอบนี้พี่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะแต่ที่เนี้ยเดินแป๊บเดียวก็ได้รอบหนึ่งละ แล้วก็ ประชากรคนสมัยก่อนอ่ะน่าน่าจะไม่เยอะเนาะพี่นะ มาดูไฮไลท์ของ ของตั้งอยู่ส่วนกลางของที่นี่ป่ะพี่ หนึ่งในวัฒนธรรม ที่ถูกเรียกว่าวัฒนธรรมทวารวดีก็คือ ใบเสมาใบสีมาที่เราพบ ที่นี่ก็มีการ พบใบสีมา อยู่ด้วยนะครับ ใบสีมาหินทรายนะครับ คนโบราณจะจำลองเป็นรูปของดอกบัว ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนากลีบกลีบดอกบัวถูกต้อง ถูกต้องครับ แล้วก็เขาก็พัฒนาการเป็นใบเสมาที่อยู่รอบๆพระอุโบสถพี่เคยสังเกตไหมครับ ก็ ใบเสมาอันนี้แหละใบเสมาหลักๆเนี้ย ที่ชาวบ้านเขามาพบเนาะ แล้วเขาก็คิดว่าที่เนี่ยคือหลัก เขาเข้าใจว่าอันนี้คือศาลหลักเมือง เขาก็เลย แล้วอันนี้คือเนินดิน เขาก็เลยเรียกว่าโนนเมือง อ่าพี่เขาเขาเรียกกันมานานละโนนเมืองก็คือเขา เขาเรียกว่าตรงนี้คือเมือง แล้วแล้วตรงนี้คือหลักเมืองเนาะ เขาเขามองว่าที่นี่คือศาลหลักเมืองแต่จริงๆแล้วคือใบเสมาทำด้วยหินทรายหินภูเขา แล้วสิ่งที่เราพบก็จะมีเนี่ย พวกอ่าอิฐทวารวดีเป็นอิฐ ที่ทำจากศิลาแรงพี่รู้จักศิลาแรงใช่ไหมครับ อ่าศิลาแรงแล้วเรามาเจอหินเสานี้ไหมพี่ เป็นหินเสาขนาดใหญ่เลยนะพี่ แล้วมีแกนกลางตรงนี้ด้วยพี่พี่มามา มาดู นะครับ อาจจะเป็นเสาตั้งเสาใบเสมาก็ได้นะครับ พี่พี่รู้จักเสาธรรมจักรไหม อาจจะเป็นเสาตั้งเสาธรรมจักรก็ได้ มาดูศาลรูปเคารพหน่อยเร็วว่ามีศาลอะไรอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ศาล ปู่ย่าโนนเมืองเนาะสาธุปู่ย่าลูกหลานได้มา ได้มาสำรวจได้มา มาเยี่ยมมายามมา นำภาพนำบันทึกวิดีโอ ไป ให้ เพื่อนฝูง ที่อยู่ในช่องผู้ที่ติดตามลูกหลานเนี่ยแหละ เอามา บอกเล่าเรื่องเล่า ที่อยู่ โนนเมืองเนาะ บ่ฮู้ว่า จะสมัยตะกี้นี่แต่ก่อนนี่เอิ้นว่าเมืองอะหยังเนาะ อาจจะเป็นเมืองในสมัย ชมพูทวีปก็ได้พื้นที่นี้อาจจะเป็นชมพูทวีปก็ได้ วัฒนธรรม วัฒนธรรมเสมานี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนาก็ได้เพราะว่า อ่าข้าน้อยนี่เห็น ใบเสมาที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านี่เต็มไปหมดอยู่อีสานบ้านเฮาเนาะ บ่แน่ว่าพระพุทธศาสนานี่อาจจะ กำเนิดจากอีสานบ้านเฮาก็ได้เนาะแม่เนาะพ่อเนาะปู่เนาะ ปู่ย่าเนาะ จังใดก็ขอพรให้ ลูกหลานได้ อ่าเปิดทางให้ลูกหลานได้ฮู้ได้รับรู้แน่เด้อให้ลูกหลานได้ ฮู้ เปิดเผยความจริงให้แน่เด้อว่าเป็นจังไดเนาะบ้านเมืองเฮาแต่ก่อนนี่อาจจะเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่มาก่อนเนาะ อาจจะยิ่งใหญ่กว่าอินเดียอีกเนาะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะหลักฐานมันหายไปหมดเนาะแม่เนาะปู่เนาะย่าเนาะ สาธุขอให้ลูกหลานโชคดีมีชัยเด้อแล้วก็ให้พี่ตากล้องได้ ให้ลูกหลานได้ถูกหวยพี่ตากล้องก็ได้ถูกหวยนะเด้อ เด้อปู่ย่าเนาะ สาธุสาธุ พี่มามาดูใบนี้หน่อยเหรอ สร้างมาจากหินทรายเป็นเสมาเหลี่ยม เสมาแปดเหลี่ยม ใบเสมาที่ โอ้ โอ้พี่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 มามาดูหน่อย ศาลเนี่ย ศาลเนี่ยถูกสร้างค่อมใบเสมาหลักครับใบเสมาที่อยู่ตรงกลางเนี่ย เห็นเห็นไหมเป็นลักษณะเดียวกับใบใบนี้ครับ ถ้า ไล่เรียงมาตั้งแต่วัฒนธรรมหินตั้งเนี่ยเรามีใบเสมาเนี่ยทั่วอีสานบ้านเราเลยนะ แล้วที่ไหนมีใบเสมาเนี่ยคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยอาจจะเป็นจุดกึ่งกลางของเมืองนี้เลยพี่ อืมเป็นหัวใจของเมืองนี้เลยครับ เนาะ มีมีใบแบบนี้ด้วยนะ ใบใบนี้ใบใหญ่มากเลย สองใบที่ข้างล่างมีแบบมีมีลักษณะแบบกลีบบัวด้วยครับ พี่ครับ มาดูข้างหลังนี่หน่อยครับ พี่เห็นเห็นพี่มองเห็นเป็นอะไรครับพี่พี่จินตนาการเป็นอะไร เนี่ย เหมือนเครื่องเส้นบูชาไหมเหมือนหม้อบูชา
ชาไฟอ่ะ
ใช่ไหม คืออะไรอะพี่ เนี่ยเป็นหม้อไห เป็นเครื่องบูชาเนาะ เออ บางทีทำให้ผมนึกถึง ภาพบางอย่างนะภาพที่อยู่ในเครื่องสูงของ ภาพวาดเสียมกุก ในนครวัดอ่ะ ผมก็คิดว่าเอ้า ที่นี่อาจจะเป็นถิ่นของชาวเสียมก็ได้เสียมอีกตระกูลหนึ่งอ่ะ เนี่ย เอออันนี้พี่พี่ถ่ายรูปไปหน่อยนะ อันนี้คือใบ ที่หักกันนะพี่ แล้วต้นไม้เขาก็เกิดเขาก็เลยเอาต้นไม้มาพิงไว้ เนี่ย ที่เข้ามาใกล้ๆเนี่ยใบนี้คือใบที่หักอยู่ เนี่ยพี่ พี่พี่เห็นไหม เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของใบนี้ ใบนี้หักอยู่ แล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับ ว่ามีการสลักอะไรว่าข้างหลังไหม แปลกเหมือนกันว่ามีใบเดียวมีใบเดียวที่ว่า มีการสลักเครื่องบูชาไว้ข้างหลังด้วย เราไม่รู้ว่าเป็นลักษณะของอะไรนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วผมให้ เอ ไอ ขยายความไว้ดีกว่าพี่พี่ ถ้าเขาให้พี่เฝ้าที่เนี่ยแล้วนอนแถวเนี้ยพี่กล้าไหม คนเดียว วังเวงอยู่นะพี่ สมมติว่าให้ให้พี่เป็นรปภแล้วพี่เขาบอกว่าพี่จำเป็นต้องมาโดนเดินตรวจทุกหลุมนะ เมื่อกี้ผมแซวเจ้าหน้าที่อยู่ว่าเอ้าแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าหรอหรือว่าไม่มีเจ้าเจ้าหน้าที่บรรยายหรอแล้วแล้วผมก็แซวว่าเอ้าแล้วอย่างนี้วัตถุโบราณอ่ะถ้านักท่องเที่ยวจิกไปทำไงอ่ะสักสักพักหนึ่งผมก็นึกได้ว่าเออมึงลองจิกดูสิเดี๋ยวเขาจะตามมึงเอา เขาเขาจะตามมึงไปถึงบ้านนะวะ มาพี่มาดูอีกหลุมหนึ่ง หลุมนี้หันหัวไปทางไหนพี่
ไม่แน่นอน
แสดงว่าทิศทางหลุมทิศทางการหันหัวไม่แน่นอนครับพี่ถูกต้องไหม อ่าแสดงว่าที่ผมสันนิษฐานว่าหันหัวไปทางหลักเมืองอ่ะคงไม่ใช่นะพี่เนาะ ก็เป็นการฝังสุ่มไปเนาะพี่เนาะ แล้วแต่ ว่า อ่ามนุษย์คนไหน จะฝังไว้ที่ไหนเนาะ อันนี้หันหัวสลับกันไหมครับพี่ อันนี้เราจะไม่บอกรายละเอียดเนาะเพราะว่ามีหลายศพเหลือเกินนะครับ กลายเป็นสุสานขนาดใหญ่เลยนะครับ ไม่แน่ว่าที่นี่อาจจะเป็นสุสานก็ได้อาจจะไม่ใช่เมืองก็ได้ ไปครับพี่ปะ คือส่วนลึกสุดของ เมืองโบราณโนนเมือง ก็เป็นจุดที่คาดว่า ข้างล่างเนี่ยอาจจะเป็นหลุมฝังศพเหมือนกัน เพราะว่าจุดที่เขาขุดหลุมฝังศพเยอะๆเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันผมเชื่อว่าจะอยู่ จะมีหลุมฝังศพรอบๆเมืองนี้แหละ รอบเมืองนี้แหละจุดเนี้ยเป็นจุดที่ กรมศิลปากรไม่ได้มาขุดค้น ก็หน้าข้างล่างเนี่ยอาจจะมีโครงกระดูกอีกหลายโครงเลย ซ่อนอยู่ ตรงนี้จะเป็นป่า แล้วเขาดูแลอย่างดีครับเขามาตัดหญ้าพี่เห็นรอยตัดหญ้านี่ไหม ครับ การเดินทางตามรอยอีสานครั้งนี้ ผมมีข้อสงสัยอยู่ อย่างหนึ่ง ที่ การค้นพบเมืองโบราณในผังเมืองเป็นลักษณะของวงกลมแล้วก็ เป็นเมืองโบราณที่เราเรียกว่าวัฒนธรรมทวารวดีอีสานเนี่ย มันยังมีความลึกลับซับซ้อนอีกเยอะเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะตีความว่ามีอายุทวารวดีก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี หนึ่งพันสองร้อย ปีแต่จริงๆแล้วอ่ะ เขามีคนอาศัยอยู่ยาวนานกว่านั้น สามพัน ปีขึ้นไปเป็นต้นไป ก่อนที่จะมีการสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ย มีผู้คน อาศัยอยู่ในลุ่มแม่น้ำสองแม่น้ำหลักก็คือลุ่มแม่น้ำชีและลุ่มแม่น้ำมูล แล้วคนพวกนี้ก็จะมีผังเมืองคล้ายๆกันเป็นวงรีหรือวงกลม พี่เข้ามาใกล้ๆหน่อย การ หาความจริงของ กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ชาวขอมเรียกว่าเสียม เนี่ย มัน ครั้งหนึ่งทำให้ผมเนี่ย ผมเคยหาหลายครั้งละหาข้อมูลหลายครั้งละแล้วผมเคยสงสัยว่าอาจจะเป็นสุโขทัยไหมอาจจะเคยเป็น กลุ่มคนที่อยู่ทาง หลวงพระบางไหมอาจจะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ สุพรรณบุรีไหม แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ ผมเนี่ยกำลัง ง่วนอยู่กับคำหาภาพเสียมกุกที่อยู่ ภาพวาดโบราณของนครวัดเนี่ย ที่กล่าวถึง กองทัพกองทัพหนึ่งที่เป็นกองทัพที่อิสระมากๆแล้วเป็นลักษณะว่าเป็นพันธมิตรเดียวกับชาวขอมเนี่ย ของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองเนี่ย ก็ มีเครื่องแต่งกายที่ แตกต่างกับคนอื่นแล้วมีเครื่องสูง มีลักษณะเครื่องสูงที่คล้ายๆกับ นพสูรบ้างคล้ายๆกับ ขนนกบ้างประดับตกแต่ง แล้วก็เมื่อกี้เรามาที่ใบเสมาพี่เราค้นพบหม้อไหที่เป็นลักษณะเป็นเครื่องบูชาเป็นเครื่องบูชาที่วาดสลักเอาไว้บนใบเสมาใบใหญ่ที่พี่เห็นไหมเมื่อกี้ นั่นแหละแต่จริงๆแล้วผมกำลังเท้าความอยู่ว่า คืนนั้นผมฝัน ผมอะ ผมหาข้อสรุปว่าชาวเสียมกุกคือใครกันแน่เนาะ แล้วปรากฏว่าคืนนั้นผมฝัน ผมฝันแว่วเสียงเพลงเพลงหนึ่ง จริงๆแล้วผมไม่ได้ชอบฟังเพลงนี้นะแต่ผมเคยฟัง ผมแว่วเสียงเพลงเพลงหนึ่ง เข้ามาในหัวมันเหมือนจะบ่งบอกว่า เพลงเพลงนี้แหละ คือมีความเกี่ยวข้องกับชาวเสียมกุก เป็นเพลงสมัยใหม่เนี่ยแต่เขา เนื้อเพลงนั้นมันเข้ามาในหัวผมแต่ปัจจุบันนี้ผมร้องได้แล้วนะ เสียงแคนผู้ใด กล่อมตัวไหมให้กลิ่น ใบหม่อน ยามแลงแดดอ่อนสาวเก็บหม่อนเอามาเลี้ยงไหม ต้อยเล่นแตร เพลงแคนกล่อมแดนไม่ไทย สาวนั่งพิงไฟ ฟังผู้บ่าวเป่าแคน ไหมไทยนะหรือเกิดจากมือข้าน้อยสาบสา แผ่นดินแห้งผาก ทุกยากมานานเหลือแสน แดดจ้าฟ้าเหลือง เขาเอิ้นว่าเมืองหมอแคน เลี้ยงไหมหน้าแดนค่ำลงเป่าแคนกล่อมตัวไหม มันทำให้ผมนึกถึงว่าเอ้า ทำไมเพลงนี้ถึงผุดเข้ามาในระหว่างที่ผมกำลังจะหาข้อมูลบางอย่างแล้วเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่น ผมก็เลยมานึกถึงเนื้อเพลงโดยรวมทั้งหมดเนี่ยเขากล่าวถึงดินแดนอีสานที่มีการเลี้ยงหมอนปลูกใหม่กันมานานแล้ว แล้วเรามีการร้องรำทำเพลงโดยการเป่าแคน แล้วมัน มันไปผสมผสานกับภาพเสียมกุกยังไงก็ไม่รู้ทำให้ผมรู้รู้รู้ถึงว่าเอ้า เสียมกุกนี่คือ คนโบราณที่อยู่อีสานบ้านเฮานี่นี่ คือเขาอยู่มาโดนแล้วชาวเสียมนี่คืออารยธรรมที่ยิ่งใหญ่อยู่อีสานบ้านเฮามาโดนแล้ว ขอนแก่นก็มีชัยภูมิก็มี เมืองเลยก็มี มีหลายๆที่เมืองกาฬสินธุ์นี่แห่งเมืองใหญ่เลยเมืองเมืองฟ้าแดดสงยางเมืองใหญ่เลย ถ้าถามว่าชาวเสียมมีอะไรเป็นสัญลักษณ์รู้ไหมคือใบเสมาหินใบเสมาที่สืบต่อมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกว่าเป็นขอบเขตของพิธีกรรมสังฆกรรมของสงฆ์แต่ไม่มีอยู่ในอินเดียและไม่มีอยู่ในปากีสถานคุณคิดว่ายังไงแสดงว่าที่เนี่ยอาจจะเป็นชมพูทวีปในโบราณก็ได้ชาวเสียมเนี่ยอาจจะเป็นชาวที่ กำเนิดพระพุทธศาสนาบ้านเราก็ได้เพราะบ้านเราเนี่ยมีผังเมืองเป็นวงกลมในอีสานบ้านเราเนี่ยหลายเมืองเลยหลายต่อหลายเมืองเลยขออนุญาตเด้อผีบรรพบุรุษเด้อเสียงดังสักหน่อยนะครับขออนุญาตรบกวนอีกสักหน่อยนึงเนาะ ผมก็เลยมองว่า อะไรต้องการจะสื่อผม สื่อผมว่าเมืองเลี้ยงหม่อนปลูกไหมเนี่ยคือเมืองอีสานบ้านเรา แล้วสืบทอดกันมานมนานแล้ว ไม่ใช่แค่ถิ่นบ้านเรานะ สืบจนไปถึงฝั่งอีกฝั่งของแม่น้ำโขงที่เป็นประเทศลาวเนี่ย ก็คือพี่น้องกันทั้งนั้น คือชนเผ่าเดียวกันทั้งนั้น ที่เนี่ย แล้วก็เราก็มาพูดภาษาไทยไทยกันเนี่ย เพราะฉะนั้นชาวเสียมกุกก็คือคนในดินแดนแถบนี้แหละ นะครับ ก็ มาเข้าสู่บทสรุปกันเลยก็คือที่นี่คือโนนเมือง เมืองโบราณสมัยทวารวดีที่นักวิชาการพูดกัน แต่จริงๆแล้ว มีมนุษย์ยุคโบราณอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า สามพัน ปีแล้ว ที่นี่คือเมืองโบราณ สามพัน ปีก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีหลักฐานการพบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงสมัยยุคสมัยขอมก็มี แต่สิ่งที่เรา วัตถุโบราณที่เราค้นพบได้น้อยมากก็เพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันได้ถูกกลืนกินไปแล้ว กลืนกินอย่างเช่น ชาวบ้านชาวเมืองก็เอาไปขายบ้าง เอาไปเป็นครอบครองบ้าง แต่สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือใบเสมาที่ปักลงดิน ที่ชาวบ้านเชื่อว่า ไม่ควรจะเก็บเอาไว้ ส่วนใหญ่ก็กระจายไปจูไปอยู่วัดตามอำเภอชุมแพต่างๆ ถ้ามีเวลาผมจะพาท่านไปดูตามอำเภอต่างๆ อำเภอชุมแพเนี่ยก็จะมีใบเสมาซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย ตามวัดต่างๆ ชาวบ้านเขาก็เอาไปไว้นี่แหละนะครับ ที่นี่คือเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง เมืองใหญ่เมืองหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น พูดถึงเมืองโบราณนะ เมืองใหญ่เมืองหนึ่ง ไม่รู้ว่าชื่อเมืองอะไรนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังจนถึงจุดจบของคลิปนี้นะครับ นะ ขอให้ทุกท่านไปกับผม เดินทางไปกับผม ไปหาความจริงกับผม ว่าความจริงที่ผมเล่าเนี่ยมโนหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากจินตภาพอะไรหรือเปล่า อ่า มันมีหลักฐานชั้นต้น หรือว่ามีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่จะเอามาพูดหรือเปล่า ไม่รู้ไปดูด้วยกันนะ ไปพิสูจน์ด้วยกัน ไปค้นพบด้วยกัน ไปค้นหาด้วยกัน ระยะ ระยะทางที่เราจะต้องเดินไปด้วยกันเนี่ยอีกยาวนาน แล้วเราอาจจะค้นพบหลักฐานใหม่ ประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นมา แล้วเราก็จะได้เขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ให้ลูกหลานของเราได้ภาคภูมิใจว่าเมืองโบราณแห่งเนี้ย เมืองสยามแห่งเนี้ย มีอารยธรรมมาแล้วเนิ่นนาน ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ปีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้ทุกท่านร่ำรวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆ